ที่รักทั้งหลาย ก่อนที่พวกเราจะเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหาของข้อความสื่อสารชุดนี้ พวกเรามาหยุดพักสักครู่ ขอให้พวกคุณหลับตาลง แล้วปล่อยให้การรับรู้เกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณหมดไป แล้วจากนั้นก็ให้จินตนาการว่ามีกระแสพลังงานของความรักและแสงสว่างแผ่กระจายออกมาจากบ่อน้ำพุที่อยู่ภายในศูนย์กลางหัวใจของพวกคุณเอง ตรงจักระที่สี่ หรือตรงจุดศูนย์กลางทรวงอกระดับเดียวกันกับหัวใจ แล้วแผ่กระจายออกไปเอิบอาบ ทุกผู้ทุกนาม และทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วจากนั้นก็ให้จินตนาการต่อไปว่ามีกระแสพลังงานแห่งแสงสว่างขนาดต่างๆ หลั่งไหลย้อนกลับมาจากทุกผู้ทุกนามและทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาพวกคุณ ซึ่งในขณะที่พวกคุณกำลังเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของพี่ๆน้องๆของตัวเองทั่วทั้งโลกอยู่นี้ ขอให้พวกคุณจงปลดปล่อยความกลัว การตัดสิน ชี้ถูกผิด และความเชื่อที่แตกต่างกันของตัวเองออกไปให้หมดเสีย มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใครด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยู่ลึกๆภายในตรงใจกลางหัวใจของพวกคุณแต่ละคนนั้นล้วนคือสิ่งเดียวกันทั้งสิ้น เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิดทุกๆชนิดล้วนประกอบขึ้นมาจากเนื้อแท้ที่เป็นสิ่งเดียวกันทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นเนื้อแท้เดียวกันกับเนื้อแท้ของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเรา และก็ยังเป็นเนื้อแท้เดียวกันกับแก่นแท้อันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้างสูงสุดเองอีกด้วย พวกคุณในฐานะที่เป็นประกายแสงหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้า ที่มาอยู่ในร่างกายทางกายภาพนี้ ได้ถูกเข้ารหัสเอาไว้ตามแบบที่อยู่ในพิมพ์เขียวศักดิ์สิทธิ์ ให้มีรูปแบบของความสั่นสะเทือนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และมีแสงสว่างจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นเนื้อแท้ของตัวเองอยู่อย่างเพียงพอ เพื่อให้สามารถบรรลุภารกิจของตัวเองบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ได้ แล้วจากนั้นก็ปล่อยให้จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณ ถูกยกระดับขึ้นไป จนลอยไปถึงทิพยสถานอันปราณีตแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่พวกคุณจะกลายเป็นรูปธรรมชีวิต แห่งแสงสว่าง ที่กำลังล่องลอย และส่องแสงสว่างเจิดจ้าอยู่บนนั้น และกำลังเชื่อมต่ออยู่กับรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง ทุกๆรูปธรรมที่ดำรงอยู่ภายในระบบสุริยะแห่งนี้ เพราะว่ามันจะไม่มีการแบ่งแยกใดๆเหลืออยู่เลย เพราะว่ามันจะไม่สามารถที่จะมีการแบ่งแยกอยู่ได้ ไม่ว่าพวกคุณจะท่องเที่ยวไปห่างไกลจากจุดศูนย์กลางหัวใจของพระผู้สร้างมากสักแค่ไหนก็ตาม และไม่ว่าตลอดหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมานี้ พวกคุณจะรับอาสามาทำหน้าที่อะไรข้างล่างนี้ และมาสวมใส่ร่างกายเนื้อแบบไหนบ้างแล้วก็ตาม และมันก็ไม่สำคัญเลยว่า พวกคุณจะเคยแบ่งภาครังสีแห่งจิตวิญญาณของตัวเองออกมาเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย ยิบย่อยลงไปอีก มากมายแค่ไหนก็ตาม พวกคุณก็ยังจะมีการเชื่อมต่ออยู่กับอะตอมของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของตัวเอง และเชื่อมต่อกับรากเหง้าอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง และไล่เรียงขึ้นไปจนถึงเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างอยู่เสมอ และมันก็ยังมีสายธารแห่งแสงสว่างขนาดจิ๋วสายหนึ่ง จากพระผู้สร้างที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อพวกคุณทุกๆชีวิตเข้าด้วยกันอยู่ ซึ่งการเชื่อมต่อดังกล่าวนี้ไม่เคยขาดหายไปไหนเลย และก็จะไม่มีวันขาดหายไปอย่างเด็ดขาดอีกด้วย ให้หายใจเข้าลึกๆและช้าๆ เพื่อสัมผัสรู้ถึงระลอกคลื่นแห่งแสงสว่างหลากสี ที่กำลังส่องแสงแวววาวระยิบระยับอยู่ และโอบล้อมพวกคุณอยู่ ซึ่งระลอกคลื่นแห่งแสงสว่างดังกล่าวนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและแสงสว่าง แต่เต็มไปด้วยคุณอันประเสริฐทั้งหลายของพระบิดาพระมารดาสูงสุดของพวกเราด้วย ภายในสายธารแห่งแสงสว่างอันเป็นทิพย์เหล่านี้ จะมีพลังงานและทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่พวกคุณปรารถนาอยู่ เพื่อให้พวกคุณสามารถนำเอาไปใช้ในการสร้างอาณาจักรในฝันของตัวเองขึ้นมาได้ เพื่อให้พวกคุณสามารถสร้างรากฐานของตัวเองสำหรับโลกยุคใหม่ขึ้นมาได้ เพื่อจะได้กลับคืนไปสู่ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง จงรู้ไว้ว่ากำแพงที่กั้นระหว่างพวกเรา มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว แม้ว่าจริงๆแล้วพวกเราจะไม่เคยพรากจากกันจริงๆเลยก็ตาม เพราะว่ากระบวนการทางวิวัฒนาการที่ถูกบัญชาลงมา และที่กำลังดำเนินไปอยู่นี้ ในหลายปีมานี้ ทำให้พวกเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพวกคุณแต่ละคนได้มากขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆชั่วขณะและทุกๆวัน
I could lie, say I like it like that, like it like that. And I could lie.